สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับคลินิกกฎหมายแรงงานในรูปแบบของ YouTube อีกครั้งหนึ่งนะคะ ห่างหายกันไปสักพักเลยนะคะ ที่ไม่ได้มาอัปเดตทาง YouTube ให้เพื่อนๆฟัง วันนี้เป็นวันหยุดเนาะ วันที่ฝ้ายอัดอยู่ พอจะมีเวลาว่าง ก็เลยอยากจะมาอัปเดตคำถามจากทาง Inbox นะคะ ซึ่งจริงๆอ่ะบางคำถามเนี่ยฝ้ายเขียนไว้ให้อ่านแล้ว แต่สำหรับท่านไหนที่อยากฟังเป็นคลิปคำถามคำตอบก็มาฟังกันได้ใน YouTube นะคะ สำหรับประเด็นวันนี้ค่ะ ก็มีเพื่อนๆแฟนเพจนะคะถามเข้ามาใน Inbox ว่านายจ้างเนี่ยปรับตำแหน่งขึ้นให้ แต่ไม่ขึ้นเงินเดือนให้ แบบนี้ขอปฏิเสธตำแหน่งได้ไหม ถ้าปฏิเสธจะถูกเลิกจ้างไหม แล้วถ้าถูกเลิกจ้างมีสิทธิ์ได้อะไรบ้าง พออ่านคำถามนี้มันก็เป็นคำถามที่รู้สึก น่าหนักใจนิดนึงอะนะคะ เพราะจริงๆแล้วเวลาเราปรับตำแหน่งเพิ่มขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าความรับผิดชอบมันเพิ่มขึ้น บางคนคงไม่ได้อยากจะหวังแค่ตำแหน่งเพิ่มขึ้นหรอก แน่นอนว่าตำแหน่งเพิ่มเงินเดือนก็ควรจะเพิ่มมาด้วยนะคะ มันเป็น career path ที่ทุกคนต้องการ แล้วก็เงินเดือนที่มันเพิ่มขึ้นคงไม่มีใครปฏิเสธนะคะ สำหรับประเด็นนี้นะคะ ก็ถ้าให้ตอบในมุมกฎหมายมันก็แยกคำตอบได้ออกเป็น2ประเด็นนะคะ ประเด็นที่1ก็คือว่า ถ้าเกิดนายจ้างปรับตำแหน่งขึ้นแต่ไม่ปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้น เราปฏิเสธได้ไหม คำตอบที่1คือ ถ้าระเบียบบังคับของบริษัทมีกำหนดไว้ชัดเจนเลยว่า ถ้าปรับจากตำแหน่งระดับ 3 ไประดับ 4 จะได้เงินเพิ่ม 10% 15% ถ้าเขียนบังคับไว้ชัดเจนแบบนี้ แล้วไม่ทำให้ลูกจ้างสามารถปฏิเสธได้ และหากนายจ้างเอาเหตุที่เราปฏิเสธเนี่ยมาเลิกจ้างเรา นายจ้างยังต้องจ่ายค่าชดเชยตามกฎหมายนะคะ ค่าชดเชยตามกฎหมายเป็นยังไงก็ไปดูเรื่องค่าชดเชยในมาตรา 118 ซึ่งจะขึ้นอยู่กับอายุการทำงานของเรา กับอีกประเด็นนึงค่ะ อีกประเด็นนึงกรณีที่บริษัทเนี่ยไม่ได้กำหนดอะไรพวกนี้ไว้เลย แต่มีการปรับ level up ขึ้นเรื่อยๆ ปรับตำแหน่งขึ้นเรื่อยๆ แต่ไม่เคยกำหนดไว้ว่าการปรับเลเวลจะได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นหรือเปล่า ไม่เคยให้ commitment ไม่มีสัญญาอะไรทั้งนั้น กรณีนี้นะคะ อาจจะเป็นคำตอบที่ทำร้ายใจนิดนึงนะ แต่ต้องตอบว่านายจ้างสามารถทำได้ นะคะ กรณีที่ลูกจ้างบอกว่าขอไม่ปรับตำแหน่งและการขอไม่รับผิดชอบงานที่นายจ้างมอบหมายสำหรับตำแหน่งใหม่ละกัน นายจ้างมีสิทธิ์ออกหนังสือเตือนนะคะ แล้วก็สามารถเลิกจ้างลูกจ้างได้ถ้าเกิดว่ามีการกระทำผิดซ้ำในเรื่องเดิมนะคะ เช่นมอบหมายสำหรับตำแหน่งใหม่แล้วไม่ไปทำ เตือนแล้ว แล้วก็ยังไม่ทำอีก เตือนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สามารถเลิกจ้างได้ เหตุผลทำไมเป็นแบบนี้นะคะ ฝ้ายต้องขออนุญาตอธิบายเหตุผลนิดนึง เหตุผลก็เพราะว่าการปรับตำแหน่งเนี่ยก็เป็นเรื่องของสภาพการจ้างแบบหนึ่งนะคะ ทีนี้การปรับตำแหน่งขึ้นมันไม่ได้เป็นการลดสภาพการจ้างไง แต่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างที่มองในมุมนึงก็คือเป็นคุณกับลูกจ้าง ไม่ได้ทำให้มันต่ำลงลดลงแย่ลงนะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุผลในทางกฎหมายนะคะ แต่ว่าเอาความเป็นจริงแล้วนะ ในความเป็นจริงเนี่ย มุมมองฝ้ายมองว่า กฎหมายมันเป็นอีกบริบทหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่มาช่วยกำกับให้สังคมมีระเบียบกฎเกณฑ์ให้การอยู่ร่วมกันเป็นไปตามระเบียบกฎเกณฑ์เนาะ แต่ว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎหมายแรงงานเนี่ย ฝ้ายอยากให้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะลูกจ้างหรือนายจ้างเองนะคะ ก็มีความเอื้ออาทรเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันนะคะ อย่างนายจ้างเนี่ยจะไว้ใจคนใดคนหนึ่งให้เขาทำงานเพิ่มขึ้น รับผิดชอบมากขึ้นนะคะ ในตำแหน่งที่มันสูงขึ้น แน่นอนค่ะเหมือนสไปเดอร์แมนเลยนะคะ ความรับผิดชอบนะคะ อันยิ่งใหญ่มันมาพร้อมกับภารกิจอันใหญ่ยิ่งอะไรพวกนี้นะคะ แน่นอนว่าพอมันมีมาแบบนี้ ลูกจ้างต้องทำงานเพิ่มมากขึ้น บางคนอาจจะต้องทำงานรับผิดชอบ อาจจะมีขั้นตอนของการอนุมัติเหล่านี้เพิ่มมากขึ้น ดังนั้นนะคะ นายจ้างก็เพื่อความแฟร์เนาะ ก็ควรจะจ่ายเพิ่มให้กับลูกจ้างด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่เกิดเสียบุคลากรดีๆไป แน่นอนแหละว่าเราโปรโมทเขานะคะ เราก็ต้องอยากให้เขาเราต้องมองว่าเขาเก่งอยู่แล้ว อยากให้เขาทำงานกับเรา ให้เขาช่วยเรา ดังนั้นก็เพิ่มค่าจ้างให้ลูกจ้างเถอะค่ะนะคะ จะเพิ่มมากเพิ่มน้อยเรียกมาคุยกันนะคะ หรืออาจจะมีระยะเวลาที่แบบรออีกเดือนนึงได้ไหม เดี๋ยวเพิ่มให้อะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกมาคุยนิดนึงนะคะ ให้เกิดความเข้าใจและความสัมพันธ์อันดีซึ่งกันและกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าแฟนเพจที่สอบถามเข้ามาจะได้ฟังคลิปคำตอบนี้ของฝ้ายนะคะ แล้วก็ ฟังแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าว่างๆฝ้ายก็จะมาตอบให้เป็นคลิปใน YouTube แบบนี้ หรือบางทีถ้าเกิดช่องทางที่เร็วกว่านะคะ ก็ไปดูคลิปใน ไม่ใช่คลิปสิ ก็ไปดูที่ฝ้ายเขียนในเพจละกันนะคะ ลองไปดูดูนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่ชื่นชอบนะคะ การฟังแบบเสียงมาเห็นหน้าค่าตากันแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามในช่อง YouTube ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าคำถามหน้านะคะ สวัสดีค่ะ